และนี่คือ ไอ ดี หัวกิลแห่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า เป็นหัวกิลคนไทย ที่สร้างกิลนีโอที่มีจานเจมอยู่ด้วย วันนี้เขาจะมาจัดทัตสึมากิในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า กัน ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็ลงเป็นสองคลิปนะครับผมก็คลิปแรกก็เป็นคลิปของ ไอ ดี จานน็อตนะครับผมก็ไปดูกันด้วยนะคุณนะสำหรับใครที่ดูแล้วก็มาดูคลิปนี้ต่อได้นะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีตั๋วดำอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบพอดีนะเป็น ไอ ดี ของคุณ Pondgoodboy นะครับผมก็เป็นหัวกิลนีโอนะทุกคนนะก็คือกิลอันดับสองนะครับผมคือตึงๆนะกิลนี้เป็นกิลคนไทยเหมือนกันนะทุกคนนะใคร อยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับผมเพราะเป็นกิลคนไทยเหมือนกันนะทุกคนนะ มาวันนี้ผม อยากได้พาสสองในหนึ่งร้อยแปดสิบใบไม่รู้จะได้หรือเปล่านะทุกคนนะมาก่อนไปรับชมต่อผมขอฝากเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม One Punch Man The Strongest ของผมก่อนนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี เอส Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมมาบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
ก็ประมาณนี้ทุกคนนะวันนี้ได้ลงเป็น ไอ ดี ดองนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อกันนะทุกคนนะ ไอ ดี ดองเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าเก้านะครับผมมาเดี๋ยวผมขอไปจัดแพ็คหกสิบเก้าให้คุณ Pondgoodboy ก่อนนะทุกคนนะ เอาแพ็คเก้าสิบเก้าแล้วกันทุกคนแพ็คเก้าสิบเก้าเลยข้ามขั้นเลยทุกคนนะบึ๊บเพชรไอ้เหี้ยสองร้อยสิบโอ้โหมึงเป็นอะไรกับเพชรกูอยากจะกำหมัดต่อยแม่งสักทีว่ะ จี เอ็ม โอ้เหี้ยหกสิบเก้าบาทซื้อไม่ได้อีกดูทรงไปทุกคนไปสุ่มกันเถอะช่างแม่งฮะ เกากระบาลเลยทุกคนผมเกากระบาลเลยทุกคนมา สิบใบแรกครับผมลุย สิบใบแรกลุยก่อนเลยทุกคนนะ มาครับผมทองแดงเบิ้ลมาสองตัวทุกคนนะ อ่ะโลที่สองครับผม กดข้ามเลยทุกคนนะโลที่สองครับผมช็อตนี้บึ๊บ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 อือ โลที่สามครับผมลุย โลที่สามบึ๊บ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 อือ
โลที่สี่ทุกคน โลที่สี่ครับผมบึ๊บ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 เรียบร้อยทุกคน โลที่ห้าครับผม บึ๊บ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 โลที่หกต้องมาทุกคนเพราะโลที่ห้าเราไม่ขวางนะโลที่หกเป็นตัวผมฉันดูแลพวกนายฉันดูแลพวกนายต้องเรียนฝึกใหม่แล้วโอเคตัวมาแล้วทุกคน ตัวมาแล้วผมเป็นทัตสึมากินะครับผมเป็นตัวมาแล้วทุกคนนะถือว่าใจชื้นทุกคนตัวมาแล้ว แต่มันมีการันตีตัวนะครับผมไม่จำเป็นก็ก็ได้นะทุกคนนะอือแต่หินไม่มาเลยว่ะทุกคน โลที่เจ็ดโลที่เจ็ด โอ้โหโลที่เจ็ดไม่ออกโลที่แปดต้องออกแล้วนะ ต้องออกอะไรสักอย่างนะโลที่แปด โอ้โหถามจริงออกลูกออกหิน โอ้เฮีย โอ้กูไม่อยากรับสุ่มเลยว่ะจริง แม่ง โอ้ หมดอารมณ์ว่ะเฮียเกม วัดคลิปที่ไรแม่งเป็นอย่างงี้ทุกทีเลยว่ะไอ้ห่า จี เอ็ม นะมึงนะ ไปผมโลที่เก้าทุกคน โลที่เก้าครับผม โอ้โห โลที่สิบครับทุกคน ดูฟังจากเสียงผมดิผมอดหลับอดนอนอ่ะเพื่อมาสุ่มแม่งอ่ะทุกคน แล้วดูแม่งทำกับผมอย่างเงี้ย แล้วใครมันจะเชื่อมั่นในตัวผมให้สุ่มเดือนหน้าอีกว่าทุกคน มันคงไม่มีอีกแล้ว มันคงหมดแล้วครับผมเต่าเชราชามือทองนะมันคงหมดไปแล้วทุกคน มันคงหมดดวงผมไปแล้วนะทุกคนไม่มีใครให้ผมสุ่มแล้ว การันตีไปเฮียจบจบ ไปผมโลที่เท่าไหร่ไม่รู้นะร้อยยี่สิบไปทุกคน หมดความหวังมึงออกจังเลยเอนาเนี่ยมึงออกจังเลย แม่ จงติดตามค่าบุกโจมตีให้ผมราชานั่นฟ้าครับผม เฮ้ย ทุกคนห้าสิบบาทสุดท้ายผม ตัวมาจังเลยโลกคือร่างโอ้โหไอ้เหี้ย หลอกหลอนด้วยไอสัตว์วัคซีนแม่ง ผมบอกเลยนะทัตสึมากิแม่งเป็นตัวที่พอทำให้ผมหัวร้อนที่สุดตั้งแต่ผมเล่นเกม One Punch Man The Strongest มาแล้ว ผมพูดจริงๆเลย ผมหัวร้อนที่สุดแล้วทุกคน โอ้ลูกแก้วมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ แล้วเหลือสามสิบใบสุดท้ายเอาไงอะ สุ่มมันมันประสานได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมันมันก็ประสานไม่ได้อยู่ดีอะมันก็การันตีอะ โอ้มีข้าวเดิมแม่ง น้ำตาไหลลิน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ยผู้ที่อยากจะมีรูโหวมีรูโหวไหมล่ะมึง ทุกคนเอ้ย
โอเคครับผม ร้อยแปดสิบบาทครับผมการันตีเป็นที่เรียบร้อยครับผม very good เกมดีครับผม ใครจะเล่นก็เล่นนะ ไม่อยากจะเล่นแล้วทุกคนเกมดีมากครับผม เกมแม่งดีเกิน เกมแม่งดีจัดทุกคน ผมบอกเลย โอเคครับผมภาษาเนี่ยคุณปอนกูดบอยนะเผื่อคุณปอนจัด part สองต่อครับผมเพราะได้ได้ลูกแก้วไวนะทุกคนนะ แต่สุดท้ายแม่งให้การันตีสามร้อยใบอยู่ดีอะผมเชื่อผมปะ เชื่อผมป่ะในคลิปเนี่ยทุกคน รอดูนะ โอเค เฮ้ย ไปครับผม ก็จัดให้คุณปอนกูบอยเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะสำหรับการรีวิว ทัตสึมากิ ยู อาร์ แบบเต็มๆผมจะลงคลิปให้เป็นวันพรุ่งนี้ผมนะรอจานน็อตปั้นให้มันสุดกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะทำในคลิปจานน็อตให้ดูนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผมไม่มีอะไรจะพูดกันเยอะนะทุกคนนะไม่ไหวจริงๆนะ มารีวิว ไอ ดี คุณปอนกูดบอยกันทุกคนนะ ไอ ดี คุณปอนกูดบอยผมอยู่อันดับที่สิบนะทุกคนผ่านด่านอยู่ที่ห้าสิบห้าผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่เก้าผมแล้วก็อยู่ที่สองทุกคนหัวกิวทุกคนนะยอดเติมเงิน ไอ ดี นี้ก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก แบงค์ครับผมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ไอ ดี นี้นะคือเติมแบบเดือดเดือดนะทุกคนนะของดองก็มีประมาณนี้ครับผมดูกันไปทุกคนนะก็คือจัดเป็นทัตสึมากิ ยู อาร์ ตัวแรกไปก่อนนะครับผมใน ไอ ดี ทุกคนนะ แล้วก็มีกูเกิลสิ เอส อาร์ บวกครับผมแล้วก็ซอมบี้แมน เอส อาร์ บวกทุกคนนะแล้วก็เติมทะลุยอดปู่บอมนะครับผมก็คือตึงๆนะ ไอ ดี นี้ก็คือไว้เล่น Meta ยู อาร์ แน่นอนนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆหรืออยากดูมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ